อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอนมาทำเมนู ต้มเนื้อสมุนไพร เมนูบ้านๆ สไตล์กำปง แบบฉบับคนมลายู วิธีทำแบบง่ายๆ แต่รสชาติอร่อย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย นำกระเทียมมาหั่นซอย ตามด้วยหั่นหอมแดง หั่นข่าเป็นแว่น หั่นหอมใหญ่ นำตะไคร้มาทุบ จากนั้นหั่นแบ่งครึ่ง หั่นเนื้อเป็นชิ้นให้พอดีคำ หั่นไปเรื่อยๆ ให้หมดเลย ต่อไปตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำลงไปในกระทะ พอน้ำเริ่มเดือดใส่ตะไคร้ ตามด้วยหอมแดง กระเทียม ข่า จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เนื้อ คนคลุกเคล้าให้เนื้อสุก ต้มไปเรื่อยๆ ให้เนื้อสุกเปื่อยนุ่ม จากนั้นช้อนฟองออก ใส่หอมใหญ่ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทราย ผงชูรส ส้มแขก คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วใส่พริก คนให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ปิดเตาจัดใส่ถ้วยได้เลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ต้มเนื้อสมุนไพร เมนูบ้านๆ สไตล์กำปง แบบฉบับคนมลายู ที่รสชาติอร่อยกลมกล่อม วิธีทำก็ง่ายมากๆ เลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ